สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ PS Auto Car วันนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอกับ Mitsubishi Mirage นะครับ คันนี้จะเป็นปี 14 นะครับ เกียร์ธรรมดาเครื่อง 1.2 เดี๋ยวผมพาชมสีสันรอบๆคันกันครับ สีสันสวยงามครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานครับ รถคันนี้นะครับ ประวัติดีครับ รถมือเดียวเลยนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ อันนี้เป็นมุกเดิมโรงงานเลยครับ ฟิล์มนะครับ เดี๋ยวเราติดให้ใหม่รอบคันครับ ไม่ต้องห่วงครับ ครับ แม็กเนี่ยเปลี่ยนมาใหม่ แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับ เป็น RPF1 ขนาด 15 นิ้วนะครับ นี่ครับ ยางปี 2021 ครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันดีกว่าครับ ภายในคันนี้นะครับ ก็เป็นระบบไฟฟ้าแล้วครับ กระจกข้างไฟฟ้านะครับ นี่ เบาะนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับ สวยสะอาดไม่มีขาดนะครับ ได้แอร์แบ็ก1ลูกนะครับนี่คันนี้ไฮไลท์เลยครับ ไมล์วิ่งน้อยมากครับ ไมล์วิ่งไปที่ 60,900 กว่ากิโลครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ นี่ครับ เครื่องสตาร์ทแล้วครับ นิ่งมากครับ วิทยุไม่เดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ CD MP3 ได้นะครับ นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ แอร์เย็นดีครับ ดูห้องโดยสารด้านหลังกันครับ นี่ครับ เบาะสวยสะอาดไม่มีขาดเช่นกันนะครับ สวยเลยรถคันนี้ครับ ดูด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่ครับ สวยมากครับคันนี้ ได้เดิมๆเลยนะครับ ยางอะไหล่อุปกรณ์ช่วยเหลือยังอยู่ครบดีนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับ นี่เครื่องสตาร์ทไว้อยู่นะครับ เครื่องเดินนิ่งมากนะครับ เสียงคอมเพรสเซอร์แอร์ตัดต่อนะครับ แอร์เย็นดีครับ นะครับ ด้านหน้าคานหน้าเดิมครับ กระโปรงเดิมอยู่นะครับ โดยรวมนะครับ สวยครับ ใครหารถ Eco car นะครับ ใช้งานนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ขอบคุณครับ